สวัสดีครับ อยู่กับผมรายการ MORGAND สิบสาม นะครับ วันนี้จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องปืนนะครับ ปืนเก่าแต่เก๋าจริงไหม ไปชม นี่นะครับ เจ้า Bruno Arm Mode ทู อี เอส นะครับ ก็เป็นปืนที่เก่าแล้ว เก่าเลย แต่มันได้ถูกแปลงโฉมมาเป็นปืน อื้อหือ ใหม่เอี่ยมมาบอกเลยครับ นี่แทบจะแบบ ถ้า ถ้ามองด้วยสายตาเปล่าอย่างเงี้ยนะ ถ้าจะเป็นปืนมือหนึ่งนะครับ ปืน สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ว่าได้เลยนะ เปลี่ยนแปลงจากเดิมไปค่อนข้างเยอะ เรียกง่ายว่าทุกชิ้นส่วนเนี่ยถูกปรับแต่งนะครับ เล็กๆน้อยๆ ทุก ทุกส่วนเลยก็ว่าได้นะครับ ตัวนี้นะครับ สิ่งที่ผมทำไปมีอะไรบ้างนะครับ ก็หลักๆเลยที่เห็นนะครับ เปลี่ยนแปลงไปแน่เลยคือสต็อกไม้นะครับ Bruno Arm นะครับ จริงๆแล้วจะเป็นลายไม้นะครับ สีน้ำตาลนะครับ ถ้าใครไม่ทราบก็ท่านใดที่มี ซี แซด สี่ห้าสอง หรือเจ้า Bruno Mode ทู นะครับ จะเหมือนกันเลย เพียงแต่เจ้าตัวเนี้ยครับ จะไม่มีร่อง shaker เป็นลายตรงนี้นะครับ ช่องตารางเพชรเนี่ย ปกติโหมด ทู นะครับ ทั่วไปจะมีลายเพชรตรงนี้ ตารางลายเพชรนะ แต่เจ้าตัวนี้ไม่มีครับ เป็นลายไม้ แต่ตัวเนี้ยพิเศษคือลายไม้สวยกว่าทุกตัวนะครับ สวยที่สุดในตระกูลโหมด ทู นะ ผมว่านะ เจ้าลายไม้ของตัวโหมด ทู อี เอส นะ นะครับ สิ่งที่เปลี่ยนไปนั่นแหละครับ ก็คือสต็อกอันท้ายนะครับ นะครับ เปลี่ยนไปผมมีเขาเรียกอะไร accessory หรืออุปกรณ์นะครับ ที่มีอยู่นะครับนำมาใช้กับตัวนี้นะครับ สต็อกที่เราเห็นเนี่ยนะครับ ที่ทุกคนเห็นนะครับ ไม่ใช่สต็อกใหม่ เป็นสต็อกเดิมนะครับ ซึ่งผม <laughs> ได้ทำการขัดนะครับ ขัดให้เรียวลงนะครับ ปกติเจ้าท้องสต็อกเขาจะมีท้องหุ้มท้องนี้นะ ผมก็ขัดให้มันเรียว เรียวขึ้นนะครับ อืม ขัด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 ให้เรียวหมดเลย ถ้าสังเกตได้ปึ๊บ อ่า สต็อกจะเล็กลงเรียวมากนะครับ ผมทำเพื่อให้มัน match กับลำกล้องนะครับ ซึ่งลำกล้องเจ้าตัวเนี้ยครับ ยี่สิบสี่ นิ้ว แล้วมัน มัน slope ปลายๆนะครับ เล็ก ผมก็เลยทำให้มันเรียว ผมก็ใช้เป็นสีระเบิด สีดำนะครับ เป็น dark black นะครับ ก็คือดำด้านนั่นแหละ ไออันเนี้ยผมก็ให้รุ่นพี่ฝากรุ่นพี่ทำนะครับ พอดีผมไม่มีเวลาทำนะครับ ที่เห็นนะครับ หลักๆก็จะเป็นลำกล้องปืนนะครับ เจ้า Bruno Arm Mode ทู ตัวนี้เนี่ยครับ จะมีลำกล้องขนาดยาว ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ นะฮะ สิ่งที่หายไปเลยเนี่ย ถ้าท่านผู้ชมเห็นนะครับ ศูนย์หน้าครับ ศูนย์หน้าหายไป การชำแหละตัดไปเลยครับ ตัดเองครับ นะครับ ตัดโดยใช้ ลูกหมุนนะครับ หินเจียนะครับ ตัดเองออกไปเลย เจียออกปื๊ดปื๊ดปื๊ดตะไบแตก ใครจะทำตามก็ระมัดระวังนะครับ มันค่อนข้างเป็นงานที่ฝีมือนะครับ <laughs> เจียให้ระวังนิดนึง ค่อยๆเจีย อย่าใจร้อนนะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันจะแหว่งเข้าลำกล้องนะครับ ถ้าพลาดมานี่แก้ไขลำบากนะ ศูนย์หลังยังคงอยู่นะครับ เพียงแต่ผมเอาใบศูนย์ออกนะครับ เพราะว่ามันมันเขาเรียกอะไร ใบศูนย์มันจะสูงนะ เอาใบศูนย์ออกนะ สีเช่นกัน dark dark black นะครับ กระป๋อง สองร้อย ร้อยเก้าสิบ สองร้อยรวมส่งนะครับ ก็มาพ่นใช้นะครับ เป็นสีที่เอาไว้ซ่อมแซมพวกตัวรถถังพวกอุปกรณ์ยุทธวิธีทางทหารนะครับ ว่าร่อนไหมร่อน แต่ว่าสีพวกเนี้ยอัตราการร่อนจะน้อยกว่าสีปกติทั่วไปนะครับ ก็คืออยู่ได้ทนนานนะครับ บ่อแม็กเดิมเนี่ยครับ เขาใช้เป็นบ่อแม็กพลาสติกนะครับ ข้อเสียคือมัน ด้วยปืนอายุมันนานแล้วอ่ะ มันทำให้พลาสติกอ่ะที่อายุนานแล้วเนี่ยมันหมดอายุของอายุไขของเขาเนาะ มันก็เลยแตกร้าวก่อนบ้างอะไรเงี้ย ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นอลูเนาะ แล้วก็ใส่แม็กห้านัด แม็กเดิมของเขาเป็นสิบนัดนะครับ อันนี้ก็ใช้เป็นห้านัดนะครับ ตัวนี้จะเป็นแมกกาซีนแบบนัดเดียวนะหรือแมกกาซีนแบบเดี่ยว เรียกง่ายว่าหยอดยิงอะครับ ก็ใส่เป็นหยอดนัดหนึ่งตบเข้าหนึ่งครั้งนะครับ โอเค กงไกนะครับ กงไกก็พ่นสีดำเหมือนกัน กล้องนะครับ กล้องก็พื้นๆนะครับ จุดสองสองก็ไม่ต้องการกล้องอะไรที่มันจะเขาเรียกอะไร ราคาที่จะโอเวอร์ไปนิดนึง มันก็ไม่ต้องการถึงขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าความสามารถถ้ายิงจริงๆนะ ยิงจริงๆเลยเนี่ย ให้สนุกและไม่เครียดเนี่ย ร้อย ร้อยเมตร ปั้นเป้าโอเค สองร้อยเมตร มันก็ปั้นเป้าค่อนข้างลำบาก ปั้นได้เป็นกลุ่ม แต่ไม่สามารถที่จะร้อยรูได้ ยากครับ นะ ยิงเพจ ยิงแนว tactical ยิงเหล็กนะครับ ยิงวัตถุอะไรเงี้ย ได้นะครับ ที่ผมก็เลือกใช้กล้องเป็น ทูเล็กนะครับ ของ Vector นะครับ ก็ใช้ได้ดี เลนส์ใสนะครับ เพราะว่าผมใช้มาหลายยี่ห้อแล้ว พวก เรียวโพ วอเทค อะไรพวกเนี้ยครับ ไม่ ไม่คิดว่าไม่ ไม่น่าจะใช้ของแพงสักเท่าไหร่ เพราะว่าแตะแล้วมันสวย คืน เรียกง่ายว่าชุบชีวิตเจ้าคุณปู่ดีกว่า เออ ส่วนขาทรายเนี่ยครับ ก็เป็นขาทรายที่ผมมีเหลืออยู่นะครับ ไม่ได้ใช้ แต่มันก็ใช้ได้ดีเลยนะ กล้องเกิ้งยังไม่ได้เซ็ตเลย ยังไม่ได้ไปสนามเลยนะครับ ครับ Bruno Arm Mode ทู นะครับ อี เอส นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูประสิทธิภาพกันหลังจากนี้นะครับ ว่า ปืนเก่าๆอย่างเงี้ย มันยังจะคงความแม่นไว้อยู่ไหม โอเคครับ ตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองเจ้าตัวนี้นะครับ เราจะไปเก็บระยะนะครับ สนามที่มีระยะ สี่ร้อย เมตรนะครับ แต่เราจะเก็บกันแค่ สองร้อย เมตรเท่านั้น เพราะว่ายิงกว่านี้น่าจะเหนื่อย <laughs> เพราะว่าขนาด สามศูนย์แปด เนี่ย หลุด สองร้อย เมตรแล้วยังเหนื่อยเลยครับ ถ้าจะปั้น โอเคนะครับ เดี๋ยวไว้รับชมกันต่อไปนะครับ